สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรหมยุทธ์ TV วันนี้พรหมยุทธ์ TV จะมานำเสนอข้อมูลของตัวละครที่มีชื่อว่าถังหยานะครับ โดยข้อมูลของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ถังหยา พรหมยุทธ์เงินคราม วิญญาณยุทธย่าเงินครามนะครับ เป็นสายควบคุม ระดับพลังวิญญาณของเธอนะครับ ก่อนจบภาค 2 อยู่ที่ระดับ 95 มีวงแหวนวิญญาณทั้งหมด 9 วงนะครับ ได้แก่สีดำ 7 วง สีแดง 2 วง ตำแหน่งนะครับ เธอเนี่ยเป็นเจ้าสำนักถังคนปัจจุบันในภาค 2 นะครับ ถังหยา เธอเกิดมาพร้อมกับพลังแห่งความชั่วร้ายที่แฝงอยู่ในตัวเธอ นั่นก็คือพลังแห่งการดูดกลืนชีวิต ในตอนปกติพลังนี้จะถูกปิดบังเอาไว้ และมันจะปรากฏก็ต่อเมื่อมันถูกกระตุ้นเท่านั้น ด้วยความกดดันนะครับที่เธอเนี่ยต้องการจะฟื้นฟูสำนักถัง ทำให้เธอคิดว่าตนเนี่ยจะตามความแข็งแกร่งของเพื่อนๆไม่ทัน เธอจึงปลุกพลังแห่งการดูดกลืนขึ้นมา นั่นเป็นช่วงเวลาเดียวกับตอนที่เป้ยเป้ยและก็คนอื่นๆนะครับ ออกไปเข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาจารย์ ทุกวันหลังเลิกเรียน เธอจะเข้าไปฝึกฝนในป่า เพื่อดูดกลืนพลังชีวิตของพืชต่างๆ จนทำให้วิญญาณยุทธของเธอเกิดการแปรผันจากหญ้าเงินคาม กลายเป็นหญ้าเงินคามทมิฬนั่นเอง หลังจากที่เธอตัดสินใจที่จะออกจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และกลับไปยังเมืองเทียนโตที่ตั้งเดิมของสำนักถังที่ในอดีตเคยถูกสำนักโลหิตเหล็กยึดครองไป ด้วยความโกรธแค้น ถังหยาจึงได้เข้าไปสังหารหมู่และดูดกลืนพลังชีวิตของคนในสำนักโลหิตเหล็กจนหมด นั่นจึงทำให้เธอกลายเป็นวิญญาจารย์ปีศาจอย่างสมบูรณ์ และถูกนำตัวเข้าร่วมกับสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ทันที หลังจากเข้าร่วมกับสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาจารย์ทั่วดินแดนที่จัดขึ้นในจักรวรรดิสุริยันจันทราในฐานะหนึ่งในผู้แข่งขันของสำนักวิญญาณบริสุทธิ์ และเมื่อเธอได้พบกับเป้ยเป้ยอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะจำเขาไม่ได้ แต่ด้วยความรักของเป้ยเป้ยที่มีต่อเธอ ก็สามารถกระตุ้นจิตสำนึกเดิมของเธอกลับมาได้นั่นเอง และด้วยสาเหตุนี้จึงทำให้เธอเสียการควบคุม และเกิดการคลุ้มคลั่งขึ้นมา จึงต้องถอนตัวจากการแข่งขันไป ต่อมาด้วยการร่วมมือกันของสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ พวกเขาได้ชิงตัวเธอมาจากสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ และได้ทำการรักษาเธอ โดยให้เธอหลอมรวมเข้ากับจิตภูตจักรพรรดิหญ้าเงินคามตบะ 190,000 ปี ในวงแหวนที่ 9 ของเธอ จึงช่วยชำระล้างวิญญาณยุทธหญ้าเงินคามทมิฬให้กลับมาเป็นหญ้าเงินคามที่บริสุทธิ์เฉกเช่นเดิมอีกครั้ง ถังหยานะครับมีจิตภูต1ตัวนะครับนั่นก็คือราชาหญ้าเงินคามตบะ 190,000 ปี ราชาหญ้าเงินคามนะครับถูกค้นพบโดยฮั่วอี่ห้าวที่ป่าในเขตจักรวรรดิสุริยันจันทราและได้พากลับมาเมื่อหลอมรวมเข้ากับถังหยาสามารถชำระล้างวิญญาณยุทธที่กลายเป็นหญ้าเงินคามทมิฬเนี่ยให้กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงทักษะวิญญาณของถังหยานะครับว่ามีทักษะอะไรกันบ้าง ทักษะวิญญาณที่1นะครับพันธนาการระดับหมื่นปีความสามารถนะครับยึดศัตรูในระยะ50เมตรเนี่ยทำให้ติดสถานะอัมพาต ทักษะวิญญาณที่2ระดับหมื่นปีปรสิตความสามารถนะครับฝังเมล็ดพันธุ์ไว้ในตัวศัตรูเมื่อใช้ทักษะเนี่ยมีผลทำให้อัมพาตและก็เคลื่อนไหวไม่ได้ชั่วขณะ ทักษะวิญญาณที่3ระดับหมื่นปีตาข่ายอสรพิษความสามารถนะครับสร้างตาข่ายเมื่อมันจับศัตรูเนี่ยจะดูดกลืนพลังชีวิตของศัตรูเนี่ยจนทำให้ศัตรูเนี่ยเสียชีวิตนะครับแล้วก็นำพลังชีวิตที่ได้มาเนี่ยมาเสริมพลังให้กับตัวเองทักษะวิญญาณที่4นะครับระดับหมื่นปีกรงขังหญ้าเงินคามความสามารถนะครับสร้างกรงขังศัตรูเป็นทักษะการควบคุมแบบหมู่ ทักษะวิญญาณที่5หอกเงินคามระดับหมื่นปีนะครับ ความสามารถก็คือสร้างหอกเงินคามเป็นทักษะการโจมตีเดี่ยวที่ทรงพลังที่สุดของหญ้าเงินคาม ทักษะวิญญาณที่6ระดับหมื่นปีนะครับทักษะนี้เนี่ยไม่ได้ระบุชื่อแล้วก็ความสามารถเอาไว้นะครับ ทักษะวิญญาณที่7ระดับหมื่นปีกายแท้วิญญาณยุทธความสามารถนะครับก็ยังไม่ได้ระบุนะครับว่ามีความสามารถอะไรทักษะที่8กับทักษะที่9นะครับที่เป็นระดับแสนปีเนี่ยก็ยังไม่ได้ระบุชื่อและก็ความสามารถนะครับว่ามีความสามารถอะไรนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงทักษะเพิ่มเติมของถังหยานะครับว่าเธอเนี่ยมีทักษะอะไรกันบ้างนะครับ ถังหยานะครับเธอเนี่ยเป็นประมุขของสำนักถังใช่ไหมครับก็ต้องมีทักษะลับของสำนักถังนะครับได้แก่กำลังภายในวิชาเสวียนเทียนวิชาฝ่ามือหยกเร้นลับการเคลื่อนไหวดุจเงาพายควบคุมกระเรียนจับมังกรเนตรปีศาจสีม่วงแล้วก็ร้อยศาสตร์วิชาลับนะครับ นอกจากนี้นะครับถังหยาเนี่ยยังได้รับสมุนไพรอมตะที่ช่วยในการพัฒนาจากฮั่วอี่ห้าวด้วยนะครับนั่นก็คือยาลูกกรโชคลาภหยินหยางที่สร้างจากสมุนไพรอมตะ40ชนิด ความสามารถของยานี้นะครับชำระล้างสายเลือดลมปราณให้บริสุทธิ์ปรับปรุงคุณภาพรอบด้านเพิ่มพลังวิญญาณอย่างมากแล้วก็การทะลวงระดับเนี่ยเป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครถังหยานะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลที่ผมรวบรวมมาเนี่ยมีตรงไหนที่เป็นข้อผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับเพื่อนๆรู้มานะครับรบกวนฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเผื่อคนที่เขายังไม่รู้เนี่ยก็จะได้มารู้แล้วก็เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ฮะ